ดีค่ะ ชื่อสารวณีกำลังเกื้อค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรเพื่อสุขภาพบ้านลุ่มเตยอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ที่มาที่ไปของยาสีฟันตัวนี้ เจ็บฟันอายุ7 ขวบ เจ็บฟันมากเลยทีนี้พ่อบอกว่าเดี๋ยวเช้าถึงไปเอายามาใส่ให้ ก็แกไปฟันเปลือกข่อยแล้วมาต้มน้ำกับเกลือเค็มปีเลยแล้วก็ให้อม ประมาณ2 นาที เรานำเสนอยาสีฟันนะคะ ซึ่งเป็นพระเอกในเรื่องขายดีมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นยาสีฟันสูตรโบราณชนิดผงค่ะ ผสมเปลือกมังคุดและก็เปลือกข่อยและเปลือกอานพลู ว่านะคะ และก็ต้นยางทราย เป็นจุดเด่นก็คือไม่เสียวฟัน เราพัฒนาจาก ยาสีฟันชนิดผงมาเป็นชนิดหลอดค่ะ ต้องขอขอบคุณ ธนาคารออมสินนะคะที่ ช่วยเหลือ การจัดจำหน่าย มาดูสินค้าแล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ถ่ายรูปไปนะคะ ในช่วงโควิดก็ป้าหมออยู่บ้านทุกวันก็ได้ความรับความอบอุ่นจาก ธนาคารออมสิน ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม